เป็นของเล่นที่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันใน มาแล้วครับผู้ชมครับ
I told you แต่ว่า
ปืน 5 4 3 2 1 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จงัยTV นะครับ พบกับจงัยTV เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ในช่วงเย็นที่สวนของจงัยTV นะครับ วันนี้นะครับจงัยTV ก็มีนะครับ เจ้าใบ
ก้านกล้วย
กล้วยก้านกล้วยนะครับ มาทำไม้จากก้านกล้วย แล้วก็ทำปืนจากก้านกล้วยนะครับ เป็นของเล่นสมัยที่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับ วันนี้ผมก็เลยนำเรื่องราวเหล่านี้นะครับ มาให้ลูกๆของผมได้เล่นกันนะครับ ซึ่งลูกๆของผมยังไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนในโลกนี้นะครับ วันนี้จงัยTV ก็จะพาผู้ชมทุกคนมาดูวิธีการทำไม้จากก้านกล้วยแล้วก็ปืนนะครับ ว่าทำกันไง ถ้าคุณพร้อมแล้ว let's go นะครับ อันดับแรกนะครับผู้ชมครับ เราก็นะครับสางใบกล้วยออกนะครับ สางใบกล้วยออกนะครับผู้ชมครับ ใบกล้วยนะครับก้านกล้วยนะครับ ให้เอาก้านที่ใหญ่ ๆ นะครับ ผู้ชมครับทำเป็นม้านะครับ มันจะได้รูปทรงที่สวยแล้วก็แข็งแรงนะครับผู้ชมครับ เมื่อตอนเราเด็กๆนะครับ เราเข้าป่ากล้วยนะครับ สิ่งที่เรามองหาสองอย่างก็คือนะครับ ลูกกล้วยนะครับ ผลกล้วยนะครับ แล้วก็หนอนในใบกล้วยนะครับ สมัยผมเด็กๆนะครับ ผมชอบทานเจ้าหนอนมากเลยนะครับหนอนที่มันม้วนอยู่ในใบกล้วยนะครับ เอามาย่างกินโอ้โหยังไงกินครับ
I don't know.
<laughs> Yes, you never see นะครับ ให้เราบากลักษณะนี้ครับผู้ชมครับ
Daddy, I'm in mommy tummy.
Yes นะครับ ให้เราบากลักษณะนี้นะครับผู้ชมครับ ให้เป็นหูของมันนะครับ จากนั้นเราหักนี้นะครับนี่ฮะหักนี้แล้วก็เอา
ไม้
ไม้เสียบลงไปนะครับ
ไม้จิ้มฟัน
<laughs> เสียบลงไปในลักษณะนี้ครับผู้ชมครับ เด็กๆทุกวันนี้นะครับ ยังไม่เคยเล่นของเล่นในลักษณะนี้นะครับ เพราะว่า
อันนี้มันสมัยโบราณ
ครับนี่มันสมัยโบราณแล้วนะครับ ไม่มีใครทำเล่นกันนะครับ วันนี้จงัยTVก็เลยย้อนอดีตการของจงัยTVตอนที่เป็นเด็กน้อยนะครับ
สมัยก่อน
ครับเสร็จแล้วครับม้าก้านกล้วยเอ๊บ This for you Kita. Hold on, hold on.
เธอ
Yes,
เธอใช้
yes. โอเคนะครับ keep it, keep it นะต่อไปครับ ของ QQ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผู้ชมครับ สางใบนะครับ sorry สางใบนะครับผู้ชมครับ สางใบทำเป็นตัวของม้านะครับ แล้วก็มีหางไว้นิดนึงนะครับผู้ชมครับ ไว้เป็นหางนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ
Ready?
Yes.
When I finish, I go eat.
Yes.
I squeeze.
Yes ทำนี้นะครับผู้ชมครับ บากนะครับ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับสองข้าง ลักษณะนี้ครับผู้ชมครับ แล้วก็บิดครับ โอเคนะครับ this for QQ นะครับ แล้วก็ใช้
Stick.
stick นะครับนี่ครับ put the stick right here นะครับ เอา stick เสียบลงไปตรงนี้นะครับผู้ชมครับ
The one.
the wrong way นะครับ ลักษณะนี้ครับผู้ชมครับอึ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปที่หัวของมันเลยนะครับ เป็นของเล่นที่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันในสังคมแล้วนะครับ
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน โอ้ you are teacher, right? What do you want to do when you grow up? Tell me.
I don't know. <laughs> Cannot.
Cannot think. This for QQ นะครับ ได้แล้วครับผม ได้ม้าสองตัวแล้วครับ
That was สมัยก่อน
Yes อันนี้ครับเป็นทีเด็ดเลยครับผู้ชมครับ แม่เดี๋ยวเราชมนะครับผู้ชมครับว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนครับเจ้าตัวนี้ครับ
ปืน
ปืนนะครับผู้ชมครับ โอเคนะครับ
Why so long, Daddy?
ให้ตัดบริเวณด้านนี้ออกนะครับผู้ชมครับ ให้เหลือลักษณะนี้นะครับเวลาบากนะครับ ให้เราเอาด้านใหญ่นะครับ ชี้ไปทางนู้นครับ แล้วก็บากนะครับ บากในลักษณะนี้ครับผู้ชมครับ
Why so long, Daddy?
หนึ่ง one
Two,
two wait, wait, sorry, sorry, I did not see it.
three,
Three
four. I don't like four, Daddy.
four. Why? It's hard to hit it, right? ในลักษณะนี้ครับผู้ชมครับ จัดเลยนะครับ อือหือมาแล้วครับผู้ชม ครับ
I told you.
ปืนครับ โอเค this for QQ นะครับ
I take a tree.
Three โอเค
Because I do not long.
โอเคนะครับ อันนี้ของกีตาร์นะครับ This for guitar, she want to have three นะครับ โอเคนะครับ เหมือนเดิมผู้ชมครับ สางใบนะครับ Like this, right, กีตาร์เอาด้านใหญ่ชี้ไปทางนู้นนะครับ แล้วก็
Big.
นะครับบากมันให้เป็นร่องนะครับ โอเคนะครับ This for Kita. Oh, sorry. Oh, sorry. Hit. โอ้โห one more time.
My hand.
Sorry. Up. Hit. โอ้คิว your turn. อือหือนะครับ มันมากตอนที่ผมเด็กน้อยนี่ใส่กันตุ้มตั้มเลยนะครับ ปืนตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ready, hit. นะครับ โอ้คิว is great นะครับ It's your turn, คิดนะโอ้นะครับ One more time, กีตาร์ชุดอังคมด โอ้โอ้คิว great นะครับเอาคิวครับกีตาร์ครับ Right. Oh. เอาละครับคิวนะครับ <laughs> โอ้โหคิวขี่ม้าในดงกล้วยนะครับแหมความสุขมากๆเลยครับผู้ชมครับ <laughs> โอ้คิว ride the horse in the banana tree นะครับ Look the camera here. <laughs> นี่คือความสุขของเด็กน้อยนะครับ ตอนนี้ผม Where's Kita? Kita, come on. Kita, go that. Kiki, go that way. Go see your sister. Let's go. Right in the middle. Where's Kita? Kita, come on. มาพบกับคีตานะครับตอนนี้ Let's go. <laughs> โอ้โอ้ว้าวนะครับ How do you feel?
Good. <laughs>
Good, right? What are you playing now?
Horse.
Horse? Okay, let's go back.
So tired.
Let's go in the middle. Let's go. Run slow. That's right. ว้าวนะครับ ตอนนี้คีตากำลังขี่ม้าก้านกล้วยอยู่ในดงกล้วยอยู่ครับผู้ชม Princess นะครับ
This is about
<laughs> Princess Buttock นะครับ
YouTube. Eat.
คิวครับเดินโอเค sit down สำหรับ EP นี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการขี่ม้าก้านกล้วยเล่นปืนนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถที่ทำเองได้แล้วก็พาครอบครัวเล่นได้นะครับ EP นี้จงัยTVก็ขอขอบคุณทุก Subscribe ทุกกำลังใจที่มีให้จงัยTVสวัสดีครับ